รับปีใหม่กับเส้นทางใหม่ไปโคราชบ้านเราค่ะ เส้นทางมอเตอร์เวย์ค่ะ เส้นทางมอเตอร์เวย์นี้จากหนองสาหร่ายมาที่โคราชค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ขับรถบนถนนเส้นนี้มอเตอร์เวย์ เส้นทางมอเตอร์เวย์ค่ะ เป็นถนนที่หลายคนอยากจะวิ่งรวมถึงตัวเราเองด้วย เทือกเขาด้านหน้านั้นเป็นเขายายเที่ยงนะคะ เป็นเส้นทางที่สวยค่ะ ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ ดีใจค่ะที่ได้วิ่งมอเตอร์เวย์แต่ก็ไม่ได้เห็นวิวนะคะ เพราะว่าถนนสูงมากขอบถนนสูง เห็นเขายายเที่ยงค่ะ เห็นเขายายเที่ยง เปิดให้คนใช้ถนนนี้นะคะ แต่ว่าก็ให้วิ่งกันไม่ต้องเร็ว ทุกคนก็ไม่อยากจะขับเร็วแน่นอน เพราะว่าอยากเห็นวิวค่ะ คือความงามของเขาเวสป้าอีสานนะคะ ถูกยกขึ้นมาทำให้ภูเขาทาง บ้านเราภาคอีสานเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเขาอีโต้เรียกว่าบางคนเรียกเขาเวสป้านะคะ ก็เป็นถนนที่สวยงามมากเลย คนโคราชคนอีสานคงมีความสุขค่ะสำหรับส่งท้ายปีเก่านี้ ได้มีโอกาส ขับรถบนถนนที่เราทุกคน นะคะ หลายคนหลายท่านตัวดิฉันเองด้วยเช่นเดียวกัน ขับรถมาก็ได้แต่แหงนมองถนนเมื่อไหร่จะเสร็จวันนี้ ส่งท้ายปีเก่า 2564 เราได้วิ่งบนถนนนี้แล้วนะคะ สวยงามค่ะ ด้านขวามือนะคะ ด้านบนนั้นเป็นสันเขื่อนนะคะ ของเขื่อนลำตะคอง แล้วก็กังหันลมค่ะ พลังงาน ธรรมชาติพลังงาน ลมนะคะ พลังงานน้ำพลังงานลมนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยทีเดียวข้างบนเลยนะคะ ตรงสันเขื่อนนะคะ นี่คือค่ะ และเส้นทางที่สวย เส้นทางนี้สวยมากค่ะ แต่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราไม่สามารถเห็น เขื่อนลำตะคองได้ แต่เราก็เห็นวิวค่ะ ถ้าอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะสามารถเห็นความงามนะคะ พระอาทิตย์ ซันเซ็ตหรือพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ อยู่ด้านบนสวยงามมาก พระอาทิตย์ตกลงอยู่ในเขื่อนของเราเลยละค่ะ พระอาทิตย์ตกน้ำนะคะ ช่วงค่ำๆสามารถไปดูไปชมได้บนสันเขื่อนของเราค่ะ วิวหมื่นล้านเลยนะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากเลยนะคะ ไกลตาใกล้ตานะคะ ไกลขาไกลเท้าเลยละค่ะสำหรับกังหันลมมองดูเหมือนใกล้ๆนะคะ แต่เรียกว่าระยะทางก็ พอสมควรนะคะ ใกล้ตาไกลเท้ากังหันลมนะคะ ตอนนี้มี 12 ตัวแล้วนะคะกังหันลมนะคะ จะเห็นเขื่อนลำตะคองแล้วนะคะ เขาเวสป้านะคะเขื่อนลำตะคองสวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยที่ได้มา วิ่งบนถนน เส้นใหม่ของเรานี้นะคะ เราเห็นการสร้างมองดูอยู่เป็นประจำเราได้วิ่งแล้วค่ะกลับบ้านตัวเองโคราชค่ะกลับทางนี้ค่ะ ทอดยาวเลยล่ะค่ะ วิ่งสบายมากเลยค่ะ ขอให้เป็นเช่นนี้ ตลอดไปนานๆเลยนะคะสำหรับถนนสวยๆถนนดีๆวิ่งได้อย่าง สบายๆเทือกเขาเวสป้านะคะเห็นชัดๆเลยนะคะ ลักษณะการยกตัวของเปลือกโลกนะคะภูเขาทางโคราชของเราจะไม่ใช่ภูเขาทรงแหลมสูงนะคะ ด้วยเป็นการยกตัวของเปลือกโลกทำให้ภูเขาทางอีสานทางโคราชของเราเป็นภูเขาเวสป้าหรือภูเขาทรงมีดอีโต้ค่ะ นะคะด้านซ้ายนะคะ ฝั่งเขาเวสป้าด้านนู้นนะคะมองเห็นอันนั้นก็จะเป็นช่วงของอำเภอสีคิ้วแล้วค่ะ ผ่านสีคิ้วเข้าสูงเนินขามทะเลสอเข้าอำเภอเมืองไปนะคะในเส้นทางนี้ค่ะ ผ่านเขื่อนลำตะคองก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะลงมาช่วงสีคิ้วนะคะก็จะเห็นวิวสวยๆนะคะ จะเป็น วิวนาข้าว วิวมันสำปะหลังอ้อยนะคะ พืชเศรษฐกิจของโคราช ถ้าเรามารถบัสนะคะ ทุกท่านจะมีความสุขกับวิวที่สวยๆ โคราชบ้านเราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่สวัสดีค่ะ